ใกล้จะ Easter Day แล้วก็เนี่ยค่ะ หาซื้อง่ายแต่รสดีหาซื้อยากอะค่ะ ห้าร้อยนี่ก็กระเป๋าแบรนด์เนมได้หนึ่งใบอะค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสวิสฟรังค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ แดดก็เริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆเนาะข้างล่างเนี้ยหนาวกว่าข้างบนอีกค่ะทุกคน
Non, Agneta, arrête.
Un chien comme ça,
Non, rentre pas, on va au magasin. On mettait juste en bouteille là, c'est tout.
Et là, tu restes toute seule.
Coquine.
Là.
โอ้ยหนาว ปวดหัวเลยค่ะ โดนลมนานๆเนาะลมข้างล่างนี่มันมันเย็นอะ
Tu veux des céréales à quoi?
Moi, je veux bien ça.
Où?
Là, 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 juste là.
Mais où? Je vois pas le soleil. Où il y a du soleil?
Là.
Où?
T'es aveugle.
Mhm.
ที่จอดรถใกล้ทางเข้าก็เยอะแยะ แต่นางก็วนหาแบบไปสักไกล
Hein?
Tu seras aveugle, t'auras un chien comme ça.
เด็กๆก็ช่วยแม่แบบ <laughs> เถียงเข้ามาไปตรงใกล้ๆทางเข้าอย่างเงี้ ยค่ะ
Comme euh...
ใกล้จะ Easter Day แล้วก็เนี่ยค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ
Encore avril, il y a déjà plein.
เอ่อเดือนเมษาเข้าสู่เทศกาลอีสเตอร์ แต่ยังไม่เมษานะคะ อันนี้เพิ่งต้นมีนานะ เขาก็เอาช็อกโกแลตอะค่ะมาขายแบบเยอะมาก ล่วงหน้าหนึ่งหนึ่ง month เลยนะคะ ล่วงหน้าหนึ่งเดือนเลยนะคะ เยอะมาก ช็อกโกแลตค่ะ
Pas Pâques encore.
ดูค่ะ
Pâques, c'est dans un mois, Emma.
เด็กๆเขาเขาอยากที่จะซื้ออยากที่จะได้แต่ถามว่าเขากินไหมเขาไม่กินนะคะ ช็อกโกแลตแบบนี้รสชาติจะไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ เอามาล่อตาล่อใจ มาห้างนี้ก็ต้องเข้าซอยสินค้าไทยนะคะ ซอยสินค้าไทยอยู่ตรงนี้ เม็ดสาคูอายิโนโมโตะเยอะมาก ซองหนึ่งเนี่ยแม่กินประมาณปีหนึ่งนะคะ ซองห้าสิบสองบาทบ้านเรากินประมาณปีหนึ่งเลยค่ะ หาซื้อง่ายแต่รสดีหาซื้อยากอะค่ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเหนียวไม่มี แป้งมันสำแป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวเจ้ามี แต่ว่าแป้งข้าวเหนียวไม่มี
C'est juste, je me rappelle pas.
เอาไว้ไปทำข้าวปั้นค่ะ ฟินิชไหม วิ
We can go play skate with Anyata, uh, with uh,
อันนี้
Anaïs.
วิ
I look with uh, my mom if she can take care Anyata.
วิ <laughs> โอ้โห ไม่มีเหนื่อยเลย
Papa, tout le monde a glissé.
แพ็คใหญ่มาก กินยังไงหมด อันนี้ผักชีลาวค่ะ เอาแพ็คหนึ่ง
Là.
ฮะ What
Come back.
ไทยเหรอ
Je pense, non?
ไม่ใช่
C'est quoi là? Sud-Africa.
แอฟริกา
I know see.
this Thai take this one ชาเสไทย
Sud-Africa.
พริกแดงหายไปนานเลยค่ะ
Zimbabwe.
มีแต่พริกเขียวมา พริกไทยอะค่ะ อันนี้เป็นแอฟริกาแล้วก็เอ่อโซนโซนนู้นนะคะ
Tasty Thai.
ใบมะกรูดแพงมาก
Il n'y a plus.
สี่ฟรัง
Ouais.
สี่ฟรังสี่สิบแค่เนี่ยค่ะ แค่เนี้ย
And this have trop in Thailand.
ขมิ้น เอาขมิ้นไปทำอะไรดี ขมิ้นเอาไปตำทา <laughs> สมัยเด็ก ย่าชอบตำขมิ้นให้ทา รสชาติกะเพราเหมือนมันมันไม่ได้ใส่อะค่ะ มันเป็นกะเพราใบใหญ่อะกะเพราที่มันไม่หอมเลยอะค่ะค่ะ ใบโหระพานี่ยังได้กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นมันยังเป็นโหระพาค่ะ แต่ว่ากะเพรานี่มันไม่ใช่กะเพราเลยอะมันเป็นใบกะเพราจริง แต่กลิ่นมันไม่ใช่กะเพราอะค่ะ
Oh, ça c'est little bit more twenty. Ça c'est for the kilo, ça c'est more one kilo. But c'est bon, take him forty percent discount.
โอเค หอยนางรมยังมีขายอยู่นะคะ เอ้าสำลักน้ำลายตัวเองก็เป็น <laughs>
Take the complet.
C'est complet ça.
Hein?
C'est complet, non?
Non, c'est white. C'est complet, c'est là.
Là, en bas.
Ici, non?
Là.
Take where this? There. quinze ans.
ช็อกโกแลตยักษ์ค่ะ
deux cent huit ans.
โห
deux cent huit ans.
ห้าร้อยสิบห้าฟรัง ตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ห้าร้อยนี่ก็กระเป๋าแบรนด์เนมได้หนึ่งใบอะค่ะ
Bah achète-le.
กระเป๋าหลุยหนึ่งใบอะ
Achète-le, bah, tu achètes avec tes sous. T'as pas assez dans la série.
Ah non. Il n'y a pas assez d'argent.
Tu vas pas mettre les légumes dessous, non?
Ouais.
ถ้าใครไม่ซื้อถุงใส่เนี่ยก็จะมีกล่องให้ฟรีนะคะ วันนี้ซื้อของไม่เยอะก็เอากล่องใส่ดีกว่าค่ะ
C'est bon.
กล่องเนี้ยฟรีถุงเนี้ยต้องซื้อค่ะ
Dans, dans, dans,
Plein de quoi?
la deuxième personne.
เดี๋ยวมันจะหนีบให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวประตูจะหนีบนะอัญญาไม่กลัวประตูหนีบเหรอ
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย อะไร วันนี้วะไป
J'ai plus de voix.
Êtes-vous?
แตกแตกลูก แตกไม่เป็นไร
Non, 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 non.
ค่ะ ตัวเองอะเข้าเข้ารถไปเลย หนาวหนาว กลับบ้านเราดีกว่า No, y a pas la pièce.
Si, j'ai mis.
No. Your face cannot lie to me.
I just see, I just see you. You try to. <laughs> Where's the pièce? Where? <laughs>
Il fait chaud.
อะไรนะคะ
Elle dit il fait chaud.
ตัวร้อนเหรอ
Alors on va à pied?
<laughs> มาม่าหนาว เหมือนลมมันตีบนข้างล่างอะค่ะ เนี่ยช่วงเปลี่ยนฤดูอย่างเงี้ยจะมีลม ลมพัดข้างในเขาเงี้ยเราจะสัมผัสได้เลยว่า
Maman,
เอ่ออากาศเย็น แล้วถ้าอยู่นานๆเนี่ยอยู่ด้านนอกนานๆเนี่ยรู้สึกปวดหัว ค่ะ
Papa, de me avec ma veste. Par contre, j'ai bien aimé le catholique. Catholique.
มอดบอกไม่อยากเติมน้ำมันเลย จะปาไปสองฟังแล้วนะคะต่อลิตร เห็นราคาน้ำมันแล้วช็อกมาก
Mais juste dit, I put just one liter. <laughs> ninety, I have the full. I never more one hundred.
Ninety
ninety, around ninety. Maximum ninety.
ประมาณบอกแต่ก่อนเต็มถังประมาณเก้าสิบฟรังนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาลุ้นกันค่ะ เตรียมใจไว้แล้วแหละว่าจะต้องร้อยกว่า
Ouf, déjà fifty francs.
มาลุ้นกันว่าเต็มถังรอบนี้มันจะเท่าไหร่เนาะ
Papa, ça va vite.
cent quarante.
Moi, je me détache.
Oh là là.
อ่ะร้อยสี่ สิบ
Juste pas cent quarante. Mais j'arrive à cent quarante.
Oh my god!
สรุปว่าเต็มถังรอบนี้ นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสวิสฟรังค่ะ
Oh my god!
จาก เก้าสิบ ฟรังนะ โอ้โห พอมัดแบบว่าพอมัดแบบ พอมัดแบบนี้เลยอะ พอมัดปัดเหงื่อเลยอะตอนนี้ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าน้ำมันขึ้น
À la maison, tu peux faire.
น้ำมันขึ้นเยอะมาก อยากให้โลกกลับมาสงบสุขสักทีค่ะ โควิดเพิ่งจะหมดไปนี่ก็มาสงครามกันอีกละชีวิตในโลกยุคนี้ถ้าไม่แกร่งจริงนี่อยู่ยากนะคะ ทั้งค่าครองชีพที่ขึ้นที่พุ่งสูง แล้วก็จะทำให้ทุกคนแบบจิตตกสำหรับแม่ก็อยากให้กำลังใจนะคะ ใครที่กำลังแบบว่า เอ่อท้อในชีวิตหรือไม่ก็
Il n'y a pas de cacao chaud ici, Agnella.
ใช้ชีวิตไม่มีความสุขเนี่ยอยากให้รับพลังบวกนะคะ อยากให้ทุกคนแบบ มีกำลังใจแล้วก็เข้มแข็งที่จะ
On s'assied et on met sa ceinture.
ดำเนินชีวิตต่อไปเนาะขอให้ทุกคนนะคะมีพลังในการสู้ชีวิตเนาะเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ต่อให้มันจะเจอเรื่องอะไรร้ายแรง หรือว่าลำบากยากเย็นแค่ไหน เราจะต้องเติมใจให้ตัวเองบ่อยๆนะคะกำลังใจ ให้ตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆ สู้ๆค่ะ